ครับผมพ่อเมียนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมพ่อเมียน
ครับแม่พันธุ์ตัวนี้พรเป็นเพิ่มโชคครับ
ครับผม
ครับพ่อลูกชายเพิ่มโชคพ่อมัน แม่มันสายเพชรอุดร
ครับ
ก็เลยมาทับบักจกจูเนียร์ที่ พ่อมันตัวขายหมอเอกไปวาสนาฟาร์ม
ครับผม
นครพนมอำเภอนาหวานนี่ลูกตัวแรกมันครับ
ตัวแรกได้ไหมครับ
ครับตัวแม่เลยครับ
ครับ
ครับ
ครับพ่อ
ตกออกมา
เป็นลูกตัวน้อยครับ
ได้ ประแทกเบิ้งได้80 เส้นครับ
โอ้มาที่แรกได้80 เส้นแล้วครับผม
ครับ 80 เส้นถ่ายเบิ้งหางเบิ้งขา
โอ้คือใหญ่คือยาวนะครับผมแข้งขายาวขนาดเลย
ครับ
นะครับ
ลูกตัวแรกของมันเลยแหละยกจูเนียร์ มันเป็นข้อยน้อยทับบางสิบติด
คือยังก่อนนะครับพ่อพันธุ์เพิ่น
พอมันยกจูเนียร์ยกจูเนียร์เป็นลูกเพชรอุดรครับ
อ๋อยกจูเนียร์
ครับ
ครับผม ตัวแรกเลย ตัวนี้แม่พันธุ์เท่าตัวนี้ความสูงเป็นลาไปได้ครับจักปีแล้วครับ
มัน 245ครับ
145
ครับ
ครับผมอายุรับไปได้ครับผมตัวนี้
ไว้ 3 ปีกว่าครับฟันหนึ่งคู่ครับ
3 ปีกว่าเป็น ท้องแรกป่ะครับตัวนี้โอ้
ครับท้องแรกแม่สาวครับ
งามงามงามครับผม ซื้อแม่ยังครับตัวนี้ครับพ่อ
แม่บัวเงิน
อ๋อตัวนี้คือแม่บัวเงินนะครับแม่บัวเงินนะครับ
<laughs> เรื่อง ครับแม่บัวเงิน
ได้3 ปีกว่าได้1ตัวแล้วนะครับลูกเพิ่นนะครับ
ครับ ลูกครับ
ถือว่า งามนะครับอัตลักษณ์เป็นไงครับพ่อบอกพี่น้องให้นะครับตัวนี้ครับ
ลักก็แบบว่าเขาตกช่อนกว้างแม่พันธุ์กีบเล็บสวย
ครับผม ครับ
ขวัญดีความยาวลึก
ครับผม
กว้างลึก กว้างลึกครับ
หลวงน้าลึกนะครับพ่อเนาะไทย
ครับกว้างลึกครับท้ายสวย
สวยนะครับ
ท้ายเต็มครับเชื่องการกว้าง เชื่องการกว้างครับ
ครับผม
ครับ เอานมเต้านมดีงามท้ายนู่นเด่นชัด
ครับ
กโค่นหางใหญ่
โอ้ ลำหางก้นหางใหญ่นะครับ
ครับ
กกหางเป็นใหญ่ขนาดเลย
นมใหญ่สวย
ครับ
เต้านมใหญ่
นมใหญ่สวย
การให้น้ำนม
ลักษณะของนมใหญ่สวยนี่คือเป็นให้น้ำนมลูกดีขึ้นบ้างครับพ่อ
สุดยอด ครับการให้น้ำนมลูกดีหัวนมใหญ่
ครับ ครับผม
เต้านมใหญ่
ครับผมอันนี้คือเป็น
ครับ ก็มาผมจะพามาชมแม่เพชรน้ำหนึ่งครับ
ภาพเนาะ ครับผมเดี๋ยว
แม่คอกแม่รัก
ความแม่รักเลยนะครับเป็นนะครับที่เราบ่าวโทนกับมาประมาณ ปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วนะครับ โอ้ยังงามขนาดเลยนะครับพี่น้องครับ ของแม่รักเขาเลย
นี่แม่บกแม่เพชรน้ำหนึ่งแม่คอกครับ
เพชรน้ำหนึ่งนะครับเป็นได้พอตอนนี้อายุเพิ่นลาไปได้แล้วครับ
อายุตอนนี้ได้10 ปีแล้วครับ
10 ปีนะครับ10 ปีแล้ว
ครับ
แล้วลูกเพิ่นละครับพ่อ
ลูกได้หาตัวมันแต่ตัวแม่ตัวหกในท้องครับ
โอ้โห ตัวแม่ไว้เลย
ครับ
มาขนาดเลยนะครับ
ครับ
อายุ10 ปีตอนนี้ความสูงเวลาไปได้ครับผมพ่อ
ความสูง156ครับ
ถึง156นะครับ แม่พ่อแม่รัก อายุ10 ปีนะครับแม่เพชรน้ำหนึ่งนะครับ
ครับเพชรน้ำหนึ่งอ่อง แม่เขาเป็นสาย จะเป็นสายเพิ่มโชคเลยแม่เขาแม่บุญมี แต่เขาเป็นลูกเจ้าเพชรอุดร
ครับผม
เป็นลูกแม่บุญมี
ลูกกับแม่เพิ่นชื่อแม่บุญมี
ครับ
แต่ว่าพ่อน่ะเป็น
เพชรอุดรนะครับ
เพชรอุดรนะครับคือต้นตำรับของควายงาม
ครับ ครับ ครับ
ของอุดรธานีเลยนะครับ
หน้ากว้างใหญ่
ครับผม
กว้างใหญ่ลึก ขวดคูตาแต้มแก้มจ้ำ อ่องน้อยอ่องใหญ่จีบขาแข็ง แรง
ครับผม
แข็งแรงแล้วก็ ข้อใหญ่ข้อประเข็ง
ครับ
แล้วก็ กว้าง กว้างครับกว้าง ลึก
ลึก
ยาว
ครับผม
ครับ
ยาวลึกยาวนะครับพี่น้องครับ
ครับ องสูง160มัน56 57 50มันต้องโล 157 58มั้ง
ครับผม แต่ว่าในท้องเพิ่นนี่ท้องที่6ก็พอเนาะตอนนี้ทับกับพ่อได้ไปครับผม
ครับท่ องก็บักจกจูเนียร์ครับ
จูเนียร์นะครับ
ครับบักจกจูเนียร์ครับ จกจูเนียร์ครับ โอ้มัน160แล้ว
ครับผม
เพียงหัวพ่อบ่
เดี๋ยวพอแล้วครับพ่อ
158มั้ง
ครับผมลอย
ไม่ได้แทกมึงจะเทียอะไร
ครับพอ160เนาะ
แมนมันกระบังไหม
ซ้ำกับใกล้ๆไล่ๆพอแล้วครับ
158 59มาละ
เพชรน้ำหนึ่งนะครับพี่น้อง
ครับ นี่ละแม่ตำรับแม่ตำล่าแม่ควายที่ ถูกต้องเป็นทัศนีของควายไทยคือแม่นี่แหละ
ครับผม
การทรงลูกการให้นม การหู้ การรู้จักความแล้วหางโคนหางใหญ่
ครับพ่อครับ
แล้วหางกระยาว หัวนมกระยาวหัวนมยาว
ครับผม
ยาวใหญ่จับพอดีระว่างพอดีหัวนม
อ๋อครับผมพ่อ
บ่ขวบบ่แก้งแล้วก็ขาใหญ่เล็บน้อยเล็บใหญ่
ครับผม ครับ
มันท้ายกว้าง กว้างมากเสมอ
ถ่ายกว้างเลยเดี๋ยว
ลึก ขาหลังสิ
พ่อมาเบิ่งถ่ายเพิ่นนะครับพี่น้อง
ครับขาหลังสิกว้าง
คุณนะโอ้ยไง
ใหญ่หลาย
งามขนาดเลยนะครับ
ใหญ่หลาย มันตันขึ้นละตันกว่าแล้วตอนนี้
ครับผม
ตันกว่าแล้วอีปิสวยปิสีดำครับปิสีดำ
น้ำหนักประมาณตันกว่านะพ่อเนาะ ครับผม หางก็งามนะพ่อเนาะ หางงามลามเลยครับผม น้อยเดียวนะครับ
ครับนี่แหละผมก็อยู่ได้น้ำข้วยแม่นี่แหละ
ครับผม
เพราะว่ามันผมก็คัดมากคักเสียนมากคัก เนี่ยผมก็เลยอยากเก็บไว้ให้มันยั่งมันเหลือถ้าขายเอาเงินก็ได้เงินอยู่แล้วครับแต่มันเบิดมันข้วยตัวข้วยมันหาบ่ได้
ครับผมพ่อ
แต่ว่าเงินก็พยายามหาไปก็พอได้ใช้ไปแต่ว่าข้วยหาบ่ได้
ครับผม เบิ่งกกหางลำหางครับพี่น้องเอ้ย
ครับ
นะครับ
งู นิสัยดีรู้จักความ
งูเชื่องนะครับ
เฮาเว้าจังได๋ก็รู้จักหมด บ่ขีนเฮาให้อยู่ก็อยู่ให้ไปก็ไป นิ่งลูกนิ่ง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 ลูกนิ่งนิ่งเลยนะนิ่งเลยนะนิ่งนิ่งลูกนิ่ง
จำบ่ได้ว่าเพิ่นเข้าสนามมาจักรอบแล้วครับพ่อรอบที่แล้ว
เข้ามา3 4 5สนามมันก็เลยหยุดมาให้เลี้ยงลูกไป
สนามนะครับเป็นไงครับผลงานเพิ่นครับพ่อครับ
ก็เป็นได้เป็นแชมป์อีสานนะครับ
ครับผมแชมป์อีสานบ้านเฮาเนี่ยครับพ่อเนาะ
เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูตัวต่อไปซุ่มลูกซุ่มหลานเขาบัดนี้
ครับผมไปครับพ่อเดี๋ยว มาที่ชมลาบกันงามอีกครับไปตามชมครับ
ลูกมา มา มาโอ้ยโอ้ยโอ้ยยากตัวไง
<laughs> อ่อนนะครับ
นี่ลูกหลานเขาตอนนี้เป็นลูกปังครับ
ครับผม
ตัวนี้แม่นางน้อยลูกจะปัง ปังเป็ดริ้ว
อ๋อลูกปลาปังแปดริ้วนะครับอายุรับไปได้ครับผมพ่อ
อายุได้ปีหนึ่งพอดีเนี่ย
1 ปีพอดีนะครับ
ครับ 1 ปีพอดี
แม่เพิ่นล่ะครับแม่เพิ่นอยู่น้ำเฮาบ่ตอน
ว่าครับแม่พี่น้ำเพลิน
อยู่น้ำเพิ่นเนาะ
ไปขอแบ่งตะลูกมาเนี่ย
ครับผม อายุ1 ปีสูงรับไปได้ครับ
สูง130 35ครับ ครับได้ 1ปีพอดี
135 นะครับพี่น้องครับ 1 ปีพอดีนะครับ
ครับ จีบใหญ่อาใหญ่
ใหญ่แข้งขาใหญ่
ครับกว้างลึกนี่ก็ได้
ครับผม
ครับลึกกว้าง
ผมมาเป็น
ตัวนี้ลูก
นะครับ
ดาวเหนือครับตัวนี้ลูกจะดาวเหนือ
ลูกดาวเหนือนะครับ
ครับแม่สีไข่มุกตัวนี้
อ๋อไข่มุกนะครับตัวนี้ครับ
ได้ ครับ ได้7ได้8 เดือนแล้วล่ะ
8 เดือนสูงรับไปได้ครับพ่อ
สูง132
132นะครับ8 เดือนนะครับ
ครับ8 เดือน ตัวต่อมาตัวนี้เป็นลูกจะสั้นตัวนี้
ต่อไปครับ โอ้อันนี้ลูกเจ้าซันนะครับตัวนี้ครับ
ลูกจะสั้นตัวนี้จะสั้น ตัวนี้ก็ได้9 เดือน
อายุ9 เดือนนะครับ
19 เดือนตัวนี้ก็ได้
โอ้รอเลยครับสวยเลยนะครับหน้าตาเพิ่น นะครับ
ดูท้าย ท้ายใหญ่ ตัวลึก
โอ้ถ่ายงามเลยพ่อ
ครับท้ายใหญ่ท้ายนะ ท้ายลูกท้ายหลังลูกขาหลังขาหลังนะลูกขาหลัง
แม่เพิ่นล่ะครับผมแม่เพิ่นถ่ายนะครับ
แม่เพิ่นอยู่น้ำเพิ่นเพิ่นแล้วครับอยู่น้ำดาบแสงสีธาตุครับ
ครับผม
นี่ครับ
สูงแล้วไปได้ครับพ่อตัวนี้ครับ
สูง134ครับ
สูง134เนาะลูก
ครับ
เจ้าซันนะครับสูง 134 โอ้งามครับผม
ครับลูกสั้น ทางนี้ลูกซูโม่ครับ
ต่อมานะครับ
ครับตัวต่อมาอีกซูโม่ตัวนี้
ลูกซูโม่ครับพ่อ
ครับลูกซูโม่ซูโม่กับสายเพชรซูโม่กับลูกเพชรอุดร
ซูโม่กับสาวเพชรอุดรนะครับโอ้โห
เนี่ย
งามนะครับสูงใหญ่ยาว
กีบสวย
ครับผม
แผ่นหลังกว้างลึก ขวัญ
นะ
ครับ
ใช่นะลำหางตกหางยังไงนะครับพ่อเนาะ
ท้ายตกสวงสองถังสองถังเลย
โอ้ครับผมมาถ่ายตกสวงสิมาครับพ่อ
เพิ่นว่าครับเพิ่นว่ามันหายากมันเป็นขวัญอัดไทยเพิ่นว่ามีแต่เข่ากับเข่าบ่มีออกเพิ่น้ว่า
โอ ครับเดี๋ยวมาครับควันตกสวงเนี่ยเขาจะเอ่ยนะครับ
ครับเต่าแก้วเพิ่นพ่อแม่เขาบอกไว้
ครับผม
ตัวนี้ก็สูง140กว่าแล้ว
สูง140อายุรับไปได้ครับ
อายุ17 เดือนครับ
17 เดือนนะครับ งามงามงาม เด็ดเลยนะครับพี่น้องครับ
ครับ
พอไปกับซูโม่นะพ่อเนาะ
ครับตัวนี้ถัดมาตัวนี้อีก อีกหลังหลังลูกหลัง
ครับผมพ่อบอกพี่น้องนะครับนี่เป็นไงครับผม เราก่อเพิ่น
ครับตัวนี้ลูกดาวซีพีครับ
ลูกดาวซีพีครับผม
ครับ สูง155
สูง155อายุแล้วครับ
ครับ ค่อยได้20 เดือน
20 เดือนโอ้สูงมากเลยครับ
ครับ ครับ ยาว
ยอดเลยนะครับยาวนะพอเนาะ
ตัวนี้ยาวสูง สูงยาวครับ
ยาวแล้วก็สูง ครับผม
ต้นสูง ท้ายกว้าง ท้ายสวย
ครับผม
ท้ายสวยขาหลังสวยขาหน้าสวย
หน้าไปอีกไกลเลยนะครับ
ครับ
จะเป็นแม่พันธุ์ดูฟาร์ม
ครับแม่บล็อกครับแม่บล็อกจัดเป็นแม่บล็อกเลยนะ
ครับผม
เป็นแม่บล็อกเลย
ถ่ายเป็นนะครับพี่น้องครับ
ครับท่าสวย
ถ่ายสวยมากเลยครับ
ท่าสวยท่าสวยท่าสวยนิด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  ท่าสวยท่าสวย ความงามกับความสูงตาแต้มแจ่มจ้ำเขาตกซ่อน
ครับผม
กะ เอิกอ่องซอยสองซอยสามซอยแล้วก็กีบขาทงน่องกีบขาใหญ่ขาใหญ่สูงยาว
ครับผม
ได้สัดส่วน ทุกสร้างทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นได้สัดส่วนเป๊ะตามถูกต้อง
เลยตามบรมราชินีควายไทยเลยนะพ่อเนาะ
ครับครับ
ครับผม
ได้เดี๋ยวตัวสุดท้ายตัวเด็ด
ครับผมที่เด็ดเลยครับนะมาเชิญพี่น้องครับผม
ตัวนี้ทีเด็ด
เป็นลูกหลานเป็นไหนนะครับ
ทีเด็ดในฟาร์มตัวนี้ทีเด็ดในฟาร์มนะ
จังไหนครับผมบอกพี่น้องกันนะครับ
ตัวนี้ลูกแม่เพชรน้ำหนึ่งครับ
แม่เพชรน้ำหนึ่งนะครับเบิ้ง นี่แหละครับแม่ไปอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับ
ครับอยู่ใกล้ๆกันข้างหลัง
แม่เพชรน้ำหนึ่งครับผม
แม่เพชรน้ำหนึ่งได้ปี2 เดือน
ปี2 เดือนนะครับผมเพิ่นซื้อยังครับพ่อตัวนี้ครับ
ซื้ออันเดือนเพ็ญครับ
เดือนเพชรนะครับปีดาวบาโทษมาให้ยังตัวน้อยๆอยู่
เดือนเพ็ญครับ
นะครับ2-3 เดือนที่แล้ว
เดือนเพ็ญนี่พี่ลึกก็มูแข้งขาก็ใหญ่
ครับผม
อ่องกษัตริย์เกณฑ์ตาแต้มแจ่มจ้ำแล้วก็แอบอ่องกว้างลูกอ่องกว้างแล้วก็ข้อก็ใหญ่ลึก
ครับผม
ตาก็ใหญ่แวววาว
ครับ
กระบาลก็กว้าง หัวหัวเจ้ง ลำตัวก็ ยาว
ยาว
ลึกครับท้ายสวยมาดูท้ายเขา ท้ายสวย ขาหลังท้ายสวย สวยที่สุด นี่แม่พันธุ์แม่บอกที่สุดยอด ครับ แม่สายเพชรอุดร พ่อเขาเป็นผู้พญาแม่เขาเพชรอุดรแม่เพชรน้ำหนึ่ง
แม่คือเพชรน้ำหนึ่งพ่อผู้พญานะครับ
ครับ ครับนี่ค่อยแม่ต้องคัดจะโบราณว่าให้มีสองเนี่ยมีสอง มันจะเลี้ยงลูกดีการพัฒนาสายพันธุ์มันจะส่งลูกเก่งนี่ ถ้าบ่มีสองนี่มันสิเลี้ยงลูกบ่เก่งค่อยแม่น่ะนี่โคตรหางใหญ่
ครับผม
ใหญ่มาก
โอ้ใหญ่ครับ
ครับใหญ่มาก
โอ้
ใหญ่มาก ใหญ่ยาวครับยาวความขาหลังลึก
ครับผม
เชิงการกว้าง
ครับผม ยอดเลยนะครับ
สุดยอดตอนนี้สุดยอด อนาคตหลายล้านบาท
ครับผม
อนาคตเขาอยู่ที่หลายล้านบาท
ไกลนะครับ
ไกลที่สุด
หลายเลย
ครับ
ครับผม ครับ
ครับมื้อนี้ก็ ในฟาร์มที่มาชมของพ่อก็ที่เห็นก็มีแค่นี้ล่ะ
ครับ
ของในฟาร์มพ่อ
ครับ
ถ้าใครสนใจอยากคุยอยากเรียนอยากบอกนำพ่อหรือว่าต้องมีปัญหาหยังก็ โทรมาคุยกับพ่อได้พ่อให้ทุกอย่างด้านความรู้ด้านการเลี้ยงด้านการแบบว่าเรียกสายพันธุ์ เรียกทัศนีควายไทย โทรคุยปรึกษาได้ พ่อให้ได้ทุกคนพ่อบ่แพงความรู้เพราะว่าพ่อ ตั้งใจไว้แล้วว่าสิ ให้ความรู้ครับ รุ่นหลังที่มาที่ชอบควายไทย พ่อสิสนับสนุนทุกคนถ้ามีอยากได้ต้องเข้ามาหาพ่อมาปรึกษากับพ่อได้ พ่อเสียแพงความรู้พ่อให้ได้ทุกอย่าง
ครับ ครับพ่อก่อนจบรายการนะครับกับฝาก ถึงเกษตรกรทั้งมือเก่ามือใหม่เนาะอยากจะมาเลี้ยงมาในวงการควายเฮ้านะครับ
อ๋อครับครับครับ ครับ ครับครับครับ
กับฝากถึงการพัฒนาควาย
ครับครับ
ให้มันหลายขึ้นกว่าเก่านะครับ
ครับ
ฝากถึงพี่น้องกันนะครับผม
ครับ อยากขอฝากพี่น้องและก็อยากขอฝากพ่อแม่พี่น้องเฮาสู่คนลูกหลานทุกคนอ้ายน้อง ทุกคนล่ะ การที่อยากจะเริ่มต้นเลี้ยงควายนี่จะเฮ็ดแบบใด จะเฮ็ดจังใด มันจังสิเป็นทางเดินไปที่ถูกต้องจังสิเป็นการ บ่เสียเงินเปล่าจังสิมีผลกำไรเข้ามาสู่ครอบครัว เฮาจังสิมีเงินมีคำเข้ามาสู่ครอบครัวเฮาได้การเลี้ยงควายคือหนึ่งเฮาต้องคัดเลือกสายพันธุ์ก่อน สายพันธุ์นั้นเฮาสิมักสายใดเฮาก็ติดตามเอา สายเพชรอุดรบ่สายเบิ่มพันล้านบ่สายอัน ท่องใบบ่สายเจ้าสั้นบ่สายเจ้า ทุกเจ้านั่นละที่เขาเจ้าเขาประกวดเขาเจ้าก็มีทุกสายพันธุ์แล้วก็ให้ติดตามเอา
ครับ
แต่ว่าการติดตามแล้วศึกษาแล้วนั่น ให้ศึกษากับผู้ที่เพิ่นสำเร็จผู้เพิ่นเป็นปราชญ์ผู้เพิ่นเก่งแล้วนั่น
ครับ ครับ
ตัวคันที่โตจังซี่ที่จังซี่มันใส่บ่
ครับผม
มันถูกลักษณะบ่คันราคาซ้ำนี้ตัวซ้ำนี้มันแพงบ่
ครับ ครับผม
ก็คุยได้บอกถามได้ มาถามพ่อได้พ่อก็สิบอกว่าตอนนี้มันสิบ่แพงบ่แต่ประมาณนั้นสิบ่พอดีบ่ สิก็คุยกับพ่อได้พ่อก็สิบอก
ครับ
แต่ว่าคันคนที่ตั้งใจว่าสิให้พัฒนามาตามด้วยกันมานั่นเขาเจ้าสิบ่กล้าแบบว่า เอาเป็นราคาเกินก็เฮาสิซื้อได้ดอกคันผู้เพิ่นสิให้เฮาพัฒนาอีหลีนั่น
ครับ
เพิ่นต้องให้เฮาอยู่แล้วเฮาไปขอไปคุยเพิ่นต้องให้อยู่แล้ว
ครับ
เพิ่นฮ้อง 2-3 แสน 4 แสน 5 แสนหรือล้าน 2 ล้านสิเฮาก็ขอเพิ่นคุยเพิ่น ขอเพิ่นมาเฮ็ดนอเฮ็ดแนว
ครับ
ต้องหาคนที่เพิ่นต้องให้อยู่แล้วละผู้ใดก็ได้ตั้งแต่พ่อก็ให้คือกัน
ครับ
พ่อก็สนับสนุนคือกันนะพ่อให้อยู่แล้วผู้อื่นมันก็สิคือพ่ออยู่ดอกติ การที่ สิพัฒนา
ครับ
ส่งเสริมเด็กรุ่นเลี้ยงอีหลีนั่นคันเฮาจับแม่พันธุ์สายพันธุ์ได้ดีแล้วนั่นบ่ผิดหวังแล้วนั่น เฮานั่นได้แน่นอนได้เงินกับควายนี่
ครับ
พอเมียนเลี้ยงควายมานี่ก็ได้อยู่ได้กินได้ใช้ได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานได้เลี้ยงหามีพี่มีน้องก็ย้อนควายนี่ล่ะ
ครับ
ตะกี้พ่อก็บ่ใครมีพี่มีน้องหลายปานใดดอกซุมื้อนี้พ่อได้พี่น้องหลายเต็มประเทศไทย
พี่น้องห้ามมาหาหลายบ่ครับพ่อ
มาทุกมื้อครับบ่มีมื้อเว้นมื้อละ2หมู่ 3 หมู่4หมู่
มาทุกมื้อเลย ครับผม ครับ
พ่อนี่ตื่นขึ้นมาแต่ละมื้อนี่เตรียมแนวกินเตรียมข้าวเตรียมน้ำไว้เพราะ
ครับ
พี่น้องเพิ่นเคยมา
ครับ
บ่ให้อึดบ่ให้อยากมามีหยังหาสู่กันกินสันพี่สันน้องกัน มาหากันก็อยากให้กินข้าวกินน้ำนำกันซะก่อนจังกลับบ้านทุกๆคน อยากให้
ครับผม
อยู่กินนำกันมันจังลึงจังแก่นจังเป็นพี่เป็นน้องกันพอนั่นความคิดพอคิดจังสั้น
ครับพ่อครับ ครับผม
แล้วก็บัดที่นี่ก็ให้มีความ หักหอมกัน
ครับผม
ครับคนเฮาให้หักกันไว้ คันผู้ใดล้มจะไปกินสมหัวหยอง คันไผล้มให้ได้มือดึงกันขึ้น
ครับผมพ่อ
กับหนึ่งอย่าทิ้งบุญคุณของเพิ่นผู้เพิ่นมีพระคุณคุณพ่อคุณแม่คุณไผกระสร้างที่เพิ่นมีบุญคุณของเฮาจะไปทิ้งบุญคุณกับเพิ่นจะไปเหยียบย่ำบุญคุณเพราะว่าคันเหยียบย่ำคุณมันเป็นคนบ่ดี
ครับผม
เพิ่นเอิ้นว่าคนบ่รู้จักคุณคนมันทำบ่มาค่าบ่ขึ้น
ครับผม
คุณดีความงามคุณพ่อคุณแม่เนี่ยคุณ ดีความงามให้ยกไว้ทั้งหัวโลดนบหาเสมอ มีครูบากระสร้างอาจารย์กระสร้าง
ครับพ่อ ครับ
พ่อแม่คุณเฒ่าคุณแก่ถึงว่าเพิ่นสิบ่ไปเรียนรู้ไปมีหยังมากกระสร้างเพิ่นก็เป็นผู้เฒ่าเพิ่นก็มีคุณเฒ่าอยู่แล้ว
ครับผม
ก็ต้องนับถือเพิ่นเป็นคุณ
ครับผม
ผู้เฒ่าคุณผู้แก่ สิ่งนี้ล่ะมันสิพาเฮาเจริญพามีอยู่มีกิน
ครับผม
ผู้ใดเข้ามาหานี่กลับบ้าน ให้ได้ยินว่าโอ้ไปหาเราก็ดีอยู่ดอกเราก็ดีอยู่มีหยังแล้วก็สู้อยู่สู้กินมีหยังแล้วก็ปันกระแบง
ครับ
ก็อยากได้จังซี่ละก็มาอยากให้ได้สุกคน ก็เลยเลี้ยงไว้เต็มคอกเต็มลักเพื่อต้อนเพื่อฝาก เลี้ยงไว้ไม่ขาดจักเทีย
จักตัวครับพ่อตอนนี้ครับทั้งเบิดเลยสมาชิกเข้า
ตอนนี้มี 15ตัวครับ
15ตัวนะครับ
ครับ ครับ
แต่ในใจตอนนี้มีเปิดราคาให้พี่น้องแบ่งปันพี่น้องเขาบ่ครับผมบ่ครับ
ก็สิได้ยุ่นละครับคันสนใจก็คุยกันได้ยุ่นละก็คุยกันเบิ่ง
ครับผม
ก็ความตั้งใจก็ว่าไว้เพียพี่เพียน้องไว้เพียผ่านกับเพียการพัฒนานี่ล่ะ
ครับผม
เฮ็ดไว้ก็ได้ เงินค้ำกับเหมาะสมกันตอนนั้นก็คุยกัน
ครับ
มันหน่อยมันตีมันแพงก็คุยกัน
ผู้ใด ถ้ามักตัวใดก็แวะมาเบิ่งอยู่ฟาร์มเฮาเนาะพ่อเนาะ
ครับคุยกันได้
ครับผมโทรมาก่อนว่ามักตัวใดตัวใดนะครับ
ครับ ครับสิเข้ามาเล่นกับโทรมาก่อนบางมือพอกับว่าขยูนะ
ครับผม
โทรมาล่วงหน้าจองคิวไว้
ครับผม
ครับทุกคนพร้อมเสมียนยินดีต้อนรับทุกๆคนเด้อพี่น้องเฮา
ครับผม ครับเอาสารพ่อ
ทุกคนครับ
ขอโทษกับขอบคุณพ่อหลายๆครับขอบคุณครับผมขอบคุณที่
สวัสดีครับขอบคุณมาก
อนุญาตให้แวะเยี่ยมชม
ครับครับครับ
แม่พันธุ์ ควายงามเฮานะครับ
ครับครับครับ
ควายงามพัฒนาแบบ
ครับ
ผู้บ่
ครับ
อยากว่าเลยนะครับพี่น้องงามครั้งอย่างนี้ครับผม นะครับ แม่เพชรน้ำหนึ่งนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผมพี่น้องสนใจก็แวะมาเยี่ยมชมยินดีต้อนรับทุกคนนะพ่อเนาะ
ครับครับยินดีครับ
ครับผม โอเคสำหรับเราพอคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีคร
ขอบคุณครับ ครับสวัสัดีครับสวัสดีครับ
บขอบคุณครับผมพ่อ